พาออกมา เล่นที่ทุ่งนานะคะ ดูสิ สวยมาก เห็นไหมเอ่ย เออ มันต้องถ่ายมุมนี้ไหม การวางแนวหน้าจอปลดล็อกเอาต้องเอาแนวนี้ใช่ไหม ลมแรงอากาศดีมากค่ะทุกคน สวยมาก เปีย มาเดินเล่นทุ่งนากันนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆ เขียวขจี หอมกลิ่นฟางกลิ่นนากลิ่นข้าว อู้สวยมากทุกคน